สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับพวกเราร้านเพลาลอยราคุดะอีกแล้วนะครับผมวันนี้เรามีรถใหม่ป้ายแดงนะครับผมเป็น TOYOTA Hilux CHAMP ปีล่าสุดนะ 2024 นะครับผมวันนี้มาอยู่ที่ร้านเราอีกแล้ว ซึ่งหลังๆเนี่ยเห็นได้บ่อยมากนะครับที่รถป้ายแดงแบบ0กิโลเนี่ยจะมาอยู่ที่ร้านเรานะครับเพราะว่าออกจากศูนย์ปุ๊บก็สไลด์มาที่ร้านเราเลยนะครับผมวันนี้มาจัดเป็นชุดใหญ่ด้วยนะครับสำหรับตัว TOYOTA Hilux CHAMP ตัวนี้ วันนี้ที่เราจะทำกับเจ้านี่นะครับก็คือการเปลี่ยนเพลาลอยนะครับผมบางคนสงสัยแบบรถเพิ่งออกมาเมื่อไม่กี่เดือนที่แล้วเองนะครับแต่ร้านเรามีเพลาลอยตรงรุ่นแล้วนะครับผมสามารถใส่ได้เลย แล้วก็เบรกมือ ABS ต่างๆเนี่ยสามารถใช้งานได้ตามปกติด้วยนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นเพลาลอยนะครับผมแล้วก็เท่านั้นไม่พอยังมีการเสริมแหนบด้วยนะครับแหนบก็จัดเป็นชุดใหญ่เลยนะ 20 มิลข้างละ 5 แผ่นนะครับแล้วก็มาพร้อมกับโช้คไขว้นะครับอีก 2 คู่นะทั้งหมด 4 ต้น แล้วก็จะมีการเปลี่ยนล้อนะครับก็จะเป็นล้อกระทะบรรทุกหนักนะครับแล้วก็รวมถึงเปลี่ยนยางด้วย ก็คือพูดง่ายๆนะครับ ตัวนี้เอามาจัดชุดใหญ่ ชุดที่ออกไปแล้วบรรทุกได้ถึง 4-5 ตันสบายๆนะครับผมซึ่งในชุดใหญ่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับผมโอเคครับ อย่างแรกเลยนะครับ หัวใจหลักการที่จะบรรทุกได้ 5 ตันที่ต้องเปลี่ยนเลยก็คือเพลาลอยนั่นเองครับผมซึ่งตัวนี้นะครับบางคนอาจจะสงสัยนะเพราะรถเพิ่งออกมาไม่กี่เดือนเอง แต่ร้านเรานะครับมีเพลาลอยตรงรุ่นใส่ได้เลยนะครับ ชนเฟืองท้ายเดิม เบรกมือยังใช้งานได้อยู่ ABS ใช้งานได้ปกตินะครับผมร้านเรามีแล้วนะครับผมก็จะใส่เป็นตัวตรงรุ่นเลยนะครับ หลังจากนั้นพอเปลี่ยนเพลาลอยเสร็จนะครับผมก็จะต้องมีการเปลี่ยนกระทะล้อ ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวก็จะจัดเป็นตัวกระทะบรรทุกหนักด้วย แล้วก็พร้อมกับเปลี่ยนยางบรรทุกหนักไปเลยนะครับผมซึ่งตัวยางนะครับ ร้านเราก็เลือกใช้เป็นของมิชลินเลยนะ XCD2 นะครับผมขยับออกมาก็ต้องมีการเสริมแหนบเข้าไปด้วยนะครับผมคันนี้เลือกแหนบเป็นแหนบ 20 มิลนะครับข้างละ 5 แผ่นรวมกันก็คือเป็น 10 แผ่นเนาะหลังจากนั้นในส่วนของตัวรับน้ำหนักครับโช้คเองก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะเราจัดเป็นโช้คไขว้ ทั้ง 2 ฝั่งเลยนะครับก็จะเป็นโช้คทั้งหมด 4 ต้นด้วยกันช่วยในการกระจายน้ำหนัก แล้วก็นอกจากนี้นะครับส่วนประกอบต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นตรงเตงนะครับก็จะเราจะเปลี่ยนเป็นตรงเตงที่เป็นบูทเหล็กนะก็จะรับน้ำหนักได้ดีขึ้น รวมถึงในตัวของสาแหลกแล้วก็ตัวแป้นหูโช้คนะครับของเราก็จะมีสกีด้วยนะซึ่งข้อดีของตัวสกีนะครับก็คือสมมุติว่าเมื่อเราแบบประสบอุบัติเหตุเนี้ยยางแตกเนี่ยครับตัวสกีก็จะไปช่วยล็อกเอาไว้ไม่ให้ตัวของน็อตสาแหลกเนี่ยขาดไปด้วยนะครับผมส่วนในเรื่องของระบบการขับขี่นะครับตัวนี้เลือกใช้เป็นเฟืองท้ายเดิมติดรถมาเลยนะครับผมก็อย่างที่บอกไปเนาะด้วยความที่ใส่ตัวเพลาตรงรุ่นเนี่ยก็สามารถชนกับเฟืองท้ายเดิมได้เลย แล้วก็ในเรื่องของระบบเบรกเองก็ไม่ต้องห่วงนะครับผมตัวนี้ก็คือสามารถใช้ตัวเบรกมือแล้วก็ ABS ยังตรงรุ่นใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะครับผมส่งถึงมือเจ้าของเนี่ยสามารถบรรทุกได้ 4-5 ตันสบายๆเลยครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากมาติดตั้งเพลาลอยกับเรานะไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนนะครับผมจะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด หรือว่าอาจจะเป็นรุ่นเก่านะครับก็สามารถทักเข้ามาได้เรามีแทบจะทุกรุ่นจริงๆนะครับผมสามารถทักเข้ามาถามได้เลยนะครับที่เพลาลอยราคุดะนะครับผม